สุดท้ายสุดท้าย น้องเล็กของพวกเรา
ครับก่อนอื่นขอบคุณพี่ถาครับพี่ถาสถาพรนะครับผมก็ ครับขอบคุณสำหรับเขาเรียกอะไรอะการให้โอกาสครับ ขอบคุณสำหรับ คำเตือนครับ อะไรที่ไม่ดีพี่ถาเตือนผมฟังหมดนะครับ ครับ แล้วก็ จาก คนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยครับผมทำอะไรไม่เป็นเลยผมยอมรับเลยครับตอนมาเล่นแฟนผมเป็นนักเรียนรู้สึกว่า ร้องเพลงก็ไม่ได้เต้นก็ไม่ได้แสดงก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอได้โอกาสปุ๊บผมก็ เนี่ยแหละตั้งใจ ทำโอกาสให้มันออกมาดีอะไรเงี้ยครับก็ ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับครับที่ คอยให้กำลังใจ ทุกเวทีที่ขึ้นเลยครับยังจำได้ทุกความรู้สึกเลยครับที่ตอนแรกขึ้นMy School President ครับไปที่ Union Mall ครับก็ ค่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับเป็น คอนเสิร์ต เจมีไนน์ โฟร์ท My Turn Concert ครับที่ Impact แล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับมาโชว์กับพี่ๆที่แบบว่าเก่งแล้วก็มีความสามารถกันทุกคนเลยครับมา LL ครั้งนี้ครับ ก็รู้สึกขอบคุณพี่ๆด้วยครับก็ พี่ๆเป็น หลายคนเป็นหมายถึงว่ามาเขา หลายคนมาก่อนผมอะไรเงี้ยแล้วเป็นเขาเรียกว่า เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำงานทำอะไร หลายอย่างเลยครับ ผมอยากเป็นเหมือนพี่ๆ ทุกๆคนอะไรเงี้ยแล้วพอวันนี้รู้สึกดีมากเลยที่ได้มาอยู่บนเวทีเดียวกัน ครับผมก็ผม ชอบนะเวลามาเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้ว ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันรู้สึกดีครับไม่ผมบอกไม่ถูกอะเหมือนอยู่กับพี่ชายเหมือนอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยไม่รู้ครับอันนี้ไม่ได้เวอร์พูดจริงๆครับทุกคนเลยทุกคนเลยครับ ครับก็ขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วก็ นั่นแหละอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับก็ ผมก็ เป็นเด็ก19คนหนึ่งครับผม บางครั้งผมอาจจะทำอะไรผิดไปบ้างอะไรเงี้ยทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยก็เตือนได้นะครับ ผมยินดีรับฟังคำเตือนครับผมก็ <laughs> ผมก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกครับ พูดยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
ตอนนี้พูดรู้เรื่องอยู่เพื่อน
พูดยังพูดไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย ถ้าทำอะไรผิดไปก็ผมขอโทษจริงๆผมขอโทษจากใจจริงๆครับผมขอโทษทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลยครับ ไม่ แต่ว่า ครับก็แล้วก็ มากกว่าคำขอโทษครับอยากขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันวันนี้ครับ เมื่อวานด้วยครับทางบ้านด้วย live streaming ด้วยครับผม อาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องนะ <laughs> ก็ Thank you for international fans for being here. You guys meet you guys mean to me so much. คุณมีความหมายสำหรับผมมากเลยแปลให้ด้วยนะ ใช่ No matter we know or don't know each other, I just want to say that I love you guys so much. คือเจมีไนน์ที่จริงอ่ะผมอ่ะไม่ชอบการแบบว่าแบบเนี้ยเพราะว่ามันเขินทุกคนแบบว่าผมไม่ค่อยได้คุยอะไรแบบนี้กับเจมีไนน์อะไรเงี้ยก็ ขอบคุณเจมีไนน์มากครับ ในวันที่โฟร์ทรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าประหม่าหรือว่าเครียดอะไรเงี้ยก็มีเจมีไนน์นี่แหละที่คอยช่วยเหลืออะไรเงี้ย ในวันที่เจมีไนน์ กลับกันในวันที่เจมีไนน์เครียดหรือว่าเจมีไนน์ รู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ยอยากให้รู้ว่า มีโฟร์ทตรงนี้เสมอ ครับ I just want to say that
โอเค
อยู่กับกูอะเหนื่อยแน่นอน ยืมยืมหน่อยยืมหน่อยเอา ครับครับแค่นี้แหละครับแค่นี้ครับ
เออ โอ้โห ไปไม่เป็นเลยเพื่อน ก็อยากขอบคุณโฟร์ทก่อนเลยครับอย่างแรกครับ ดีใจมากที่ได้มาคู่กับโฟร์ทครับ เพราะว่า โฟร์ทก็เป็น เรียกว่าอะไร อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เป็นเพื่อนกัน เป็น คนที่เดินมาด้วยกันตั้งแต่ก้าวแรกเลย เข้าวงการมา ก้าวเท้าขวาเหมือนกันเลย ก็ ดีใจมากๆครับที่ ได้มีโฟร์ทมาเป็นคู่ครับ เพราะว่า ตอนแรกเนี่ย ผม ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกหรือว่าไม่ค่อยกล้าจะ เล่นซีรีส์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย วันที่โอกาสเข้ามาวันที่ได้มาเล่นแฟนผมเป็นประธานนักเรียน My School President ก็รู้สึกว่า เอาไงดีวะ เรา ไม่เคยมั่นใจเรื่องนี้มาก่อน แต่ว่า พอรู้ว่าคู่เราคือโฟร์ท รู้สึกว่า เอ้ย พอกันไปได้อยู่วะ ก็ เลยสู้ แล้วโชคดีมาก รู้สึกโชคดีมากที่ตัดสินใจไปครับ ดีใจมากๆที่ได้ร่วมเดินทางกันมา 4 ปีแล้ว แล้วหวังว่าจะไปต่อๆไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณเพื่อนมากๆที่ ที่เป็น partner ที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มองตาแล้วรู้ใจ พูดไปหลายรอบแล้วแต่ว่าหลังเวทีเมื่อกี้เขามีมาพูดกับผมเหมือนกันว่า เฮ้ยเจมส์นี่เป็นไรเปล่าวะ เหนื่อยหรือเปล่า ตาดูล้าๆนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปกติไม่มีใครจะมาสังเกตเรื่องอะไรพวกนี้หรอกแต่ว่าดีใจที่มีเขาอยู่ข้างๆ
โอ้
มันให้คุณน้ำตาซึมเลยเหรอเพื่อน
เป็นห่วงคุณไง
เออ
แล้วเห็นสายตาดะจุงมันอยู่เงี้ย
รักนะ
รักคุณนะพอพอพอไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
<laughs> อย่าเพิ่ง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา เอาทิชชู่ไหมเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าเพลงไหม
สู้ๆยังขอขอบคุณ
เราอยากร้องเพลงแล้ว
GMMTV ครับ ยังไม่ได้ขอบคุณพี่ถาเลย ก็ขอบคุณนะครับพี่ถาครับที่ให้โอกาสพวกเราครับทั้ง 17 คนเลย แล้วก็ขอบคุณทาง GMMTV ครับ เบื้องหลังด้วยนะครับ เยอะมากๆที่ตั้งใจกันทำแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกคนครับที่มากันในวันนี้มา support เรากันในวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเนี่ยอย่างที่โฟร์ทพูดเลยอย่างถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวหรือว่าถึงแม้ว่าคุณเป็นฝ่ายที่มองพวกผมอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอ่ะก็มองกลับไปหาพวกคุณแล้วรู้สึกว่าพวกผมก็สบายใจเหมือนกัน ผมก็ไม่ใช่แค่พวกคุณหรอกครับที่ดูพวกผม ผมก็ไปส่องพวกคุณใน Twitter เหมือนกัน ว่าพวกคุณพูดอะไรกันบ้างชมอะไรกันบ้าง ดีใจครับที่มีคอมเมนต์อะไรอย่างนี้มาครับ ก็สามารถติตักเตือนกันได้นะครับว่าอะไรยังไงเป็นยังไงพร้อมรับฟังตลอดครับ And also for the international fans, I really want to say thank you to you guys, and even though we don't speak the same language, but I just want to say that I love you so much, and I'm very grateful that I have you guys by my side, and we truly appreciate your love and support, even if you're here or you're through the live streaming right now. And hopefully we'll meet in the next concert. Thank you. หรือว่าคอนเสิร์ตหน้าเราไปราชมังกันดีป่ะเพื่อน
อ่า
น่าสนใจ
ไหนขอเสียงใครอยากไปราชมังหน่อยนะไม่พอไม่พอขอดังกว่านี้ได้ไหมอ่าล็อกคิวไว้เลยนะครับพี่17
ทุกคน
คน
เรามาถ่ายรูปกันไหม
ครับผม
เก็บความทรงจำดีๆ นี่